วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกำหนดจะเริ่มต้นแข่งขันฤดูกาลใหม่ในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะยังคงมีเกมแข่งขันในวันเสาร์ วันอาทิตย์ รวมถึงวันพุธเช่นเดิม โดยที่กำหนดจบฤดูกาลคือวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของระบบการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาลนี้ เลกที่หนึ่งจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด ทีมที่มีคะแนนอันดับที่ หนึ่งถึงหก จะผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันในเลกที่สอง ซึ่งในเลกที่สองจะแข่งขันแบบพบกันหมดเช่นกัน โดยทีมที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสี่ จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ในส่วนการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแข่งขันแบบพบกันหมดหนึ่งครั้ง ทีมที่ได้อันดับหนึ่งจะพบกับทีมอันดับสี่ ในส่วนทีมอันดับที่สองจะพบทีมอันดับที่สาม โดยที่ทีมชนะจะเข้าไปเล่นในนัดชิงชนะเลิศ ในส่วนทีมที่แพ้จะต้องไปแข่งขันนัดชิงอันดับที่สามกันต่อไป ในส่วนโปรแกรมการแข่งขันวันแรก วันพุธที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิ ในประเภททีมชาย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พิษณุโลก วี ซี พบ ไอ แอม ปรินซ์ ศรีสะเกษ วี ซี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นครราชสีมาคิวมินซี วี ซี พบ เดมอนฟู้ดไฟเซฟสปอร์ตคลับ ในประเภททีมหญิง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สุพรีมชลบุรีอีเทคพบ Black Power วี ซี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นครราชสีมาคิวมินซี วี ซี พบ Diamond Food Five Safe Sport Club วันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม ในประเภททีมชาย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที โกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่าพบเกษตรศาสตร์ วี ซี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ยากุโซ อาร์ เอ็ม ยู ที ที สมุทรปราการ วี ซี พบกับทีมพยัคฆ์เซนเซ ในประเภททีมหญิง เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นครนนท์พบเกษตรศาสตร์ วี ซี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โปรเฟก อาร์ เอส ยู วี ซี พบขอนแก่นสตาร์ วี ซี ติดตามชมและเชียร์ได้ทาง เอ ไอ เอส Play และช่อง พี พี ที วี กดหมายเลข สามสิบหก ครับ